สวัสดีครับอยู่กับพันธมิตรเที่ยวสะใจ วันนี้เดี๋ยวเราจะไป จังหวัดสระบุรีกันนะครับ ไปดูครับว่าที่สระบุรีจะมีอะไรโอ้โห วันนี้เรามากันสามคันนะครับมาเป็นขบวนเลย เราก็จะใช้เส้นทาง ท่าเรือ ท่าเรือในจังหวัดกาญจนบุรี และนี่ก็เป็นถนนแสงชูโตสายใหม่นะครับ บรรยากาศตอนเช้าอากาศดีหกโมง สิบเก้านาที วันศุกร์ที่สดใส รถติดไหมขากลับวันนี้
ไม่เลย
ไม่เหลือ
น่าจะไม่ติดเพราะกลับดึกครับ
อ๋อ
มื้อเย็นที่เขื่อนนะครับ
อ๋อมีมื้อเย็นด้วยเหรอ แหมเขื่อนป่าสัก
เขื่อนป่าสักชลสิทธิ์
นี่ถ้าเป็นการเดินทางแบบส่วนตัวผมแนะนำให้
เบี่ยงขวานะ
ให้แวะสะพานเอ๊ะไม่ใช่เขาเรียกว่ารถไฟลอยน้ำเขื่อนป่าสัก
ร้อยเมตรนะเบี่ยงขวา
การเดินทาง ทั้ง เป็นขบวนนี้จำเป็นต้องมีการใช้วิทยุสื่อสารกันนะฮะ เราบัสหนึ่งเราก็ต้องให้สัญญาณคันที่อยู่ด้านหลัง
ไฟยังแดงอยู่ครับไม่ต้องรีบ
ตรงนี้ถ้าเปิดเต็มที่นี่สงสัยจะลื่นเลยเป็นถนนคอนกรีตด้วยนะ นี่เป็นแยกท่าเรือนะครับ ถ้าเลี้ยวซ้ายไปนี่ก็จะเป็นแสงชูโตสายเก่าใช่ไหม
ใช่
นี่ก็มีการเตรียมความพร้อมที่จะเปิดมอเตอร์เวย์นะครับ ป้าย ตอนนี้ยังไม่แล้วเสร็จเยอะเท่าไหร่ ถ้าเสร็จหมดแล้วนี่การเดินทางระหว่างนนทบุรีมาจังหวัดกาญจนบุรีนี่ จะใกล้มาก ก็มีทางลงอยู่เรื่อยครับ จะขึ้นไปกาญจนบุรีก็ได้หรือจะย้อนขึ้นไปนครปฐมก็ได้ จะมีสัญลักษณ์ทางด่วน ถ้าเลี้ยวขวามาทางท่าเรือจากแสงชูโตก็ประมาณ สามกิโลครับผมก็ถึงทางขึ้นแล้ว ทางด่วน เบี่ยงซ้าย เป็นโครงการ เดี๋ยวเราจะได้เห็นกันเร็วๆนี้อย่างแน่นอน ครับวัดพระพุทธบาท จังหวัดสระบุรีเรามากับสามบัสกับรถสันติสุขเมืองกาญจนบุรีนะครับ โอ้โหลุยฝนมาทั้งเส้นทางเลยครับ ด้านนู้นก็จะเป็นของฝากนะครับ เดี๋ยวเราอาจจะได้ไปดูกันนะครับ รอติดตามชมกันครับผม ครับ
พระพุทธบาท
อ่ะตลาด
ตลาดหน้าพระพุทธบาท
อ๋อเขาเรียกว่าตลาดหน้าพระพุทธบาท นี่เดี๋ยวดูดูร้านมีดหน่อย เออสระบุรีก็เนี่ยกะหรี่ปั๊บ
กะหรี่ป๊อป ป๊อปป๊อปมือ
เออไปดู
ไส้เห็ดหอมเลย
มีเหรอ
นั่นไง
ไม่มีเดี๋ยวค่อยมาดู ยิ่ง
ห้าชิ้นสี่สิบ
ยิ่งไอไออยู่เดี๋ยวก็ ก็จะประมาณนี้นะครับ ดูอะไรดูมีด
นี่คือหก
เออนี่ไงร้านนี้ต้องมีหินลับมีดมั้งอะ
เนี่ย เกี่ยวมะม่วง
ไอ้ไอ้นี่ไงที่เราจะไป อะไรอะวันนั้นที่เราไม่มีมีดอะ
อะไรวะ
ที่จะไปตัดทลายมะพร้าวอะ
อะไรมะพร้าว
อืม เนี่ยมันต้องใช้เลื่อยแบบนี้แหละ
เนี่ยมันต้องใช้อย่าง นี่ก็เกี่ยวหลุด
ได้อะ
คมๆนะหลุดเลย
ค่อยๆไอ้นี่ไปทีละนิด
ไอ้นี้เกี่ยวยาก เราไม่ถึงด้วย
อืม เอาละครับขอดูเลือกมีดก่อน มีดนี่จุ๋มจิ๋มอลันยิ
เป็น
เนี่ยแค่นี้บริเวณหน้าวัด ก็มียักษ์อยู่สองตัวคงจะไม่ได้พาเดินเข้าไปนะฮะ เวลาจำกัด ปกติก็เคยมาจอดด้านนอกเนี่ย ก็บรรยากาศโดยรอบครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ สวัสดีครับ ตอนนี้อยู่ที่วัดหลวงปู่ใหญ่ เชิญครับ หลวงปู่ใหญ่ นี่ครับ องค์หลวงปู่ใหญ่ ใครแวะมาเที่ยวเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์ก็มา สักการะกันได้นะครับ แสงสวยแล้ว วันนี้อากาศดีด้วยแดดไม่แรง มากันสามบัสแล้วก็อีกสามตู้นะครับวันนี้ บรรยากาศชิลๆเลยครับ มืดฟ้ามัวดินนิดหน่อย แต่ฝนยังไม่ตกก็ถือว่าใช้ได้ครับ มากันสามบัสครับผม มากับรถบ้านสันติสุขสองคันและบ้านโป่งไพฑูรย์การช่างหนึ่งคันนะครับ ฝั่งนู้นก็จะเป็นร้านค้านะครับ เดี๋ยวเราลองไปดูร้านค้ากันครับ อันนี้เม็ดอะไรอ่ะ
เม็ดทานตะวัน
ใช่เหรอ
นี่ชิมนะเนี่ย
ชิมฮะ
ชิมเฉพาะชิมก็ห่อแล้ว
อืม ร้านค้า
แปดห่อร้อย
เหรอ และนี่น้ำอะไรอ่ะ ซื้อเปล่า ภูนารา
องุ่นทับทิม
เหรอ
แล้วก็อะไรนะ หม่อน
หม่อน ไอ ไออะไรอะมันเบอร์รี่อ่ะ
อืม
<laughs> มีไอติมด้วย
เฮ้ยติมแก้วเบลเลอร์เลย
ใช่เหรอ ใช่เหรอเฮ้ยแต่แก้วสีส้มนะ
อืม